บอยปกรณ์ตอบแบบชวนลุ้นหลังโดนถามเรื่องต่อสัญญา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกแถวหน้าของช่องสามที่แฟนๆหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์เพราะแจ้งเกิดจากละครชุดเรื่องดังอย่างสี่หัวใจแห่งขุนเขาและมีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันอีกเพียบ แต่ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปจากจอละครพักใหญ่จนแฟนๆแอบหวั่นใจเลยว่าเจ้าตัวจะหมดสัญญากับทางช่องสามไปแล้วหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบแล้วว่าสัญญาเหลือไม่ถึงปีแต่เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีโดยบอกว่าสัญญายังมีอยู่ครับตอนนี้ตอนนี้มีนักแสดงหลายคนเริ่มไม่ต่อสัญญาความจริงแล้วผมก็ได้ยินมาบ้างแต่บางทีเราไม่ได้อัปเดตแบบเรียลไทม์พอมีคนมาบอกเราอ้าวหมดแล้วหรอแต่บางคนก็เห็นตามข่าวบ้างแต่ของผมเหลือไม่ถึงปีครับตอนนี้ผู้ใหญ่ยังไม่ได้เรียกเข้าไปคุยครับผมว่ารอจังหวะเวลาก่อนดีกว่าค่อยตัดสินใจอีกที แม้เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนี่ทำเอาคิดไปไกลเลยแหละค่ะเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่เคยบอกว่าเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีแล้วก็ไม่ต่อสัญญาเอาเป็นว่าหนุ่มคนนี้จะต่อสัญญาอยู่กับช่องสามไปอีกยาวๆหรือเปล่านั้น ก็ต้องรอลุ้นกันเชื่อว่ามีความแน่ชัดเมื่อไหร่ก็คงจะออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันอีกที